โอ้ลงไทยรัฐหรือแนว
โอ้ฝาหม้อ
ไม่เดินจริง ฝาหม้อ
เย็ดแหวก
โอ้โหกระเบน
ได้มือต่อ
โอ้แม่งทั้งแหล่
หางเนี่ยอันตรายเลยเนี่ย
โอ้ โห อัดแม่งเลยกลืนเข้าไปเต็มเบ็ดเลย บ้าปะ ไม่อยากทำอ่ะ เพื่อนมึงมันจะยัดกู
ลองลั่นเลยเมื่อกี้
เกี่ยวหน้าแม่งเลยสัส ตาย
โหดจริงๆเลยแล้วหางอ่ะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวมีดก่อนตัด
สายนี่กี่ครับ
อันตราย
หามีดนะ ต่อหางกันนะ
ไปอยู่ไปนั่น แล้วระวังเนี่ย ตัดอยู่ ชาขาแล้ว
ถ้าโดยนี้เข้าไปแล้วกูตั้งแน่นอน
ไปแล้ว เนี่ย